เออ
อ้าวไม่ได้ออกไปดูเหรอคะ
นี่เขาแซวเหมือนงานแต่งมากเลยนะ
ไม่ได้ออกไปดู
ไปดู
ทำไมงานแต่งเห
ใช่แต่ลูกจอ
เหมือน
รอ
ไม่คิดชุดจะเป็นขนาดนี้ชมพูชมพูหวานหวาน
งานแต่งเออ ไม่มีน้ำไม่ไม่มีถ้วยน้ำชาใช่ไหมไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
แรงมากอ่ะเอกไปนะ
ครับ
อาเจเจต้าเหนิงงานวันนี้ค่ะกับทาง
เออหวานมาก
King Power
ครับผม
ค่ะก็วันนี้นะคะพิเศษสำหรับ King Power เลยคือเขา create มังกรสีชมพูขึ้นมาปกติภาพจำของเราก็จะเป็นมังกรสีแดงสีทองค่ะก็วันนี้หนูกับเจก็ represent King Power แล้วก็มังกรสีชมพูตัวนั้นด้วย
ครับผมแล้วก็ทาง King Power เนี่ยก็จัดงานตรุษจีนเนี่ยยาวนานถึง สิบสามวันสิบสามคืน
สามวันสิบสามคืนเลยค่ะ
ครับผมก็สามารถมาช้อปปิ้งมาถ่ายรูปกันได้ครับผมก็จะมีกิจกรรมให้ทำมากมายครับผม
ใช่มีศิลปินวนเวียนกันมาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยค่ะ
บรรยากาศวันนี้ที่เราได้มาได้สัมผัสเป็นไงบ้างกับงานในงาน
ก็ ตื่นเต้นมากนี่เป็นงานตรุษจีนแรกของหนูต่อให้หนูหน้าหมวยก็ตาม
สนุกนะ ก็เดินเขามีการมีการมีการเดินขบวนแบบเหมือนเป็น
ก็เพื่อนๆมาใช่มีการเดินขบวน
ขบวนเขาเรียกว่าเชิดมังกรปะ
ก่อนใช่
ใช่ใช่ใช่
เชิดเชิดมังกรอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากแล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนๆวันนี้ครับผม
ใช่
แฟนๆก็ไม่ให้กำลังใจกันเต็มเลยเต็มถนนเลยเนาะ
ใช่ค่ะเหมือน
ครับผมครับผม
เออ
งานโรงเรียนค่ะ
สนุก
เออ
ไม่ไม่ไม่
สนุกดีสนุกดี
อาฝากเลยสิบสามวันสิบสามคืนมาที่นี่กันได้ King Power
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับงานอ่า King Power Chinese New Year นะครับผมก็จะมีจัดตั้งแต่วันนี้นะครับผมไปอีก
ค่ะ
สิบสาม วัน สิบสาม คืนเลยยังไงก็ถ้าใครอยู่แถวนี้หรือว่าใครที่อยากจะมาทานอาหารอร่อยๆหรือว่าอยากจะมาช้อปปิ้งนะครับก็แวะมาได้นะครับที่ King Power รางน้ำครับผม
ค่ะ
โอเคครับวันชุดวันนี้หวานมาก
ครับผม
คิดถึงวาเลนไทน์เลยทีเดียว
ได้ค่ะ ใกล้ใกล้แล้ว
ก็ใกล้แล้ว
อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว มี plan ไหมนะ
ไม่มี
เออ
อ่ะมีมีสิบสามกุมภาเจปล่อยเพลงค่ะ
ไม่ต้องเยอะเลย
อ๋อ ฝากด้วยนะครับ
เออเป็นไงบ้างกับวาเลนไทน์ในปีนี้สำหรับเราคู่เรา
อ่า
มันโจทย์ยากสำหรับเรามาเพราะว่ามันหวานมาทุกปี
ก็เราไหม ปี
อุ้ยมันไม่หวานสักปีเลยนะคะ
อ้าว
เออ
ปีปีปีนี้เรามีนัดกับเพื่อนๆแล้ว
เอาช็อต feel แล้วล่ะ
เออ
ใช่
อ่ะอ่ะ
มีนัดกับเพื่อน
อ่ะอ่ะ
เพื่อนเรามาเรามีนัดกับเพื่อนเรามีนัด
เจเจจำได้
อ๋อ
กับเพื่อนใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าปีนี้น่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนก่อนแล้วก็เดี๋ย่วอาจจะต้องหาเวลาที่มันว่างสองคนจริงๆแล้วค่อยไปทานกันทีหลังอย่างเงี้ยครับ
ใช
อ่าฮะ
อืม
จริงๆด้วยความที่มันคบกันมานานมันยากกับมาโจทย์นี้กับว่าฉันต้องให้อะไรเธอหรือฉันต้องเซอร์ไพรส์เธอหรือว่าฉันจะต้อง
ผมว่าเลือก
จริงๆไม่มีมานานมากแล้ว
เลือกร้านอาหารยากที่สุดนะ
แป๊บนึง
ผมผมรู้สึกว่าโจทย์ใหญ่ที่สุดคือการเลือกว่าจะกินอะไรดี
อะไรดีใช่
อ่า
ร้านไหนดีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ครับยิ่งคือคือ
อ่า
ผมอ่ะไม่ไม่ค่อยให้อะไรเป็นแบบว่าพิเศษสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราก็จะไปกินข้าวกันเสมออยู่แล้วแต่ว่าแค่เรื่องที่มันยากที่สุดเนี่ยกว่าการเลือกของหรือว่า
อ่า อ่า
ร้านไหนดี
เออร้านไหนดี
ร้านไหนดี โมโหกันแล้ว
อะไรเงี้ย
และจริงๆใครเป็นคนตัดสินใจกับเรื่องร้าน
เขาเป็นคนตัดสินใจแต่ว่าเขาจะบอกว่าก็คิดมาเลยคิดไม่ออกแต่เขาจะเป็นคน
อ่า
อ่าอะไรก็ได้
คัดทีหลัง
อะไร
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 ไม่เขาเป็น
ก็ได้
ก็ได้
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้เป็นคำง่าย
อะไรก็ได้
ไม่มีจริง
หนูว่าไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยอะไรก็ได้แต่ว่าจะแบบจำกัดวงไว้แต่ก็ยังไม่ชอบอยู่ดี
เออ อ่า
อ่า แต่สามสี่วันที่ผ่านมาคืออะไรก็ได้หมดเลยนะคิด
เออ
จริงจริงจริง
เลยอะไรก็ได้คิดเลย
อ่าเวลาเวลาเวลาเห็นเออเวลาเห็นคู่อื่นๆที่เขาหวานกันออกสื่ออะไร
เลือกเลยเลือกเลย
อืม
เรารู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ก็น่ารักกับเขานะครับ
ใช่ใช่
เออ
แต่ของเราของเราเน้นไปทางตลกซะมากกว่า
เออ
ใครคำใครค
จริงๆนะวันนี้เจเจเดาใจต้าเหนิงถูกไหมว่าเขาชอบแบบไหนเขาชอบอะไรยังไงเพราะว่าบางคนอย่างว่าเขานิ่งจนแบบ
เออก็อะไร
ำผมก็เอาจริงผมก็พยายามครับแต่ว่าบางทีผมก็ไม่ค่อยทันเท่าไหร่
แปลว่าเป็นไม่ได้
ใช่
แปลว่ายังไม่ได้
พี่ขอโทษ
คือเขาเขาเขาค่อนข้างจะ อืม
เปลี่ยนแปลงได้ตลอด
เปลี่ยนแปลงได้ตลอดแล้วก็เป็นคนช่างเลือกในสิ่งที่ดี
อ่า
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ พยายามจะทำให้มันได้
อ่า
ดีที่สุด
แสดงว่าเราเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนเพราะเขาเป็นคนช่างเลือก
อาจจะเป็นสิ่งที่ผิดพลาดอย่างเดียว
และในฐานะต้าเหนิงเรามี
ครับผม
guideline ให้ไหมหรือว่ามีการใบ้ว่าฉันชอบแบบนี้แต่เธอจะต้องแบบ
จริงจริงๆไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าจริงๆชีวิตพวกเรามันขึ้นอยู่
ระวังตรงหลบเด็กๆหลบก่อน
มีใครเป็นอะไรไหมคะ
หลบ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  หลบก่อนหลบก่อน
ไม่ที่ดูแลหนึ่งของเอก
พระเอกปกป้องนางเอกช็อตนี้แบบว่าเข้ามาในอ้อมอก
เอกเออ
ใช่ไหมทุกคนเห็นใช่ไหมเขาเจ๊ไปไปก่อนเลย
ใช่ อ้อมอกเลยแบบ
ไม่ไม่เมื่อกี้ผม
อ่านั่นก็จะเป็นเหตุการณ์ปกติในชีวิตพวกหนูกันเองค่ะ
อ่า
ไม่เขาโอบเราพาออก
เออเขาเป็น
อ๋อ
ไปนะ
เขาไปก่อนเขาไปก่อนค่ะ
ไม่เมื่อกี้ผมมีจังหวะตกใจนิดนึงแล้วผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยหนึ่งมาด้วยกัน
อ๋อมาด้วยกัน ก็คือเราจะไปแล้วเมื่อกี้ ไปแล้วเมื่อกี้ไปแล้วเมื่อกี้ไปแล้วครึ่งตัวแล้วก็เอ๊ะมาด้วยกันหันกลับมา
แต่คือแต่คือถ้าเมื่อกี้ถ้าอะไรเกิดขึ้นนี่คือเขาไม่รอดแล้วนะเมื่อกี้เขา อุ้ย
เขายืนดูอยู่
อะไรอะเยอะ
ไม่เพราะเห็นเหนิงก็นั่งมองอยู่เอาไฟมันดับแล้วทำไงต่อดีสองวันมาแล้ว เออเป็นไงบ้างเหตุการณ์เมื่อกี้มันตกใจแค่ไหนกับ
เอ่อถ้าเกิดโดยพื้นฐานชีวิตหนูมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วก็เลยค่อนข้างโอเคค่ะ
เออ
แต่เจ๊ถ้าจะตกใจมากเพราะว่าไปเลย
reaction reaction เร็ว reaction เร็ว เมื่อกี้เราถึงไหนเมื่อกี้เราถึงไหนอะนะ
เออเรื่องวาเลนไทน์ของเรา
เรื่องวาเลนไทน์
อ๋อ
เนี่ยแหละ
อ๋อ
เออ
โอเค
อ่ะเมื่อกี้ก็เหมือนเป็นช็อตพิสูจน์รักแท้ไปแล้ว
เออ เออ
ซึ่งไม่มีเลยซึ่งก็ได้รู้แล้วว่าไม่มีเลย
คิดได้ตอนหลังไงตอนหลัง
ใช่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 
แล้ว
เออถูก
เออ
ดีนะที่คิดไม่ได้เมื่อกี้อะ
อ๋อถ้าเมื่อกี้ก็คือไปก่อนแล้วหันมาเอ้า
เมื่อกี้ไปแล้วด้วยแล้วก็
เอา
ไม่แต่ว่าแต่ว่าเจเขาไปออกรายการว่าเหนิงอะเป็นคนที่เหมือนว่าเลี้ยงเขามาเลี้ยงด้วยลำแข้งดูแลเขามาจนเขาแบบว่ามีทุกวันนี้
ไม่น่ารอด อ๋อครับ
เออจริงๆก็เหมือนเหมือนพอโตมาด้วยกันเวลามีอะไรก็จะแบบเหมือนปรึกษากันตลอด
อืมแต่ว่าหนึ่งเขาจะมีความฉลาดและไหวพริบดีกว่าหน่อย
เออ
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่นะ
เขาก็เลย ใช่ เขาก็เลยจะคอยแบบแนะนำผมแล้วก็แบบเหมือนบอกว่าอันไหนผมควรทำไม่ควรทำอะไรเงี้ยครับ
อยากให้เจอธิบายคำว่าเลี้ยงด้วยลำแข้ง
ติดดีนะ
ไม่ได้ตอบ
อืม
ทำไมคิดได้
เลี้ยงด้วยลำแข้งไม่ความหมายของผมเนี่ย
อาจจะไม่ได้อ่อนหวานมากเพราะว่าบางทีเออหนูเออใช่
ไม่ได้เออไม่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้อ่อนหวานแต่ว่าตรงไปตรงมา
อ่ามันก็เลยทำให้เราแข็งแรงขึ้น
เออเออ เราทำให้ผมแข็งแรงขึ้นครับ
ทำไมทำไมเหนิงต้องใช้ไม้แข็งกับเขาหมายถึง
เพราะว่าพูดดีๆเราไม่ไม่รู้เรื่องครับ
ใช่ใช่ใช่
พูดดีๆแล้วผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
ก็รู้ตัว
อะยังอ่ะเหนิงเลี้ยงเลี้ยงคนนี้ยังไงบ้างหมายถึงดูแลเขายังไง
จริงๆก็ไม่ได้ขนาดนี้หรอกค่ะแต่ว่าพอหนูเป็นคนเวลาแบบพูดตรงรอบแรกก็จะ soft หน่อยแต่พอหลังๆรู้แล้วว่าไม่เข้าหัวก็จะตรงกว่าแบบจี้จุดไปกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็ทำกับเพื่อนๆทุกคน ประมาณเนี้ยแหละค่ะ
อืมหรือว่าอยากเลี้ยงไหม
อืม
ไม่ค่อยอยากไม่ได้
ขอเงินเดือนหน่อย
<laughs> งานดี
ที่จริงเวลาเหนือเขาพูดตรงเจรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่มี
เอ่อตอนแรกๆก็จะไม่เข้าใจก่อนครับแต่ว่าพอหลังๆพอเราคิดไปเรื่อยๆแล้วแล้วก็โดนเขาพูดไปเรื่อยๆเราก็เริ่มแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่า เรามีความรู้สึก
คือเหตุการณ์นี้วนมาตลอดวนไปอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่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 
เรามีความรู้สึกนอยๆไหมไม่บางทีเวลาเขาพูดอะไรตรงๆจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่น้อยนะเพราะว่าคือสมมติว่าถ้า ถ้ามันเป็นเรื่องจริงอะผมก็โอเคเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมก็ได้เรียนรู้กับตัวเองแล้วก็พัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพราะที่ผ่านมามันคือเรื่องจริงหมด
เรื่องจริงหมดเลย
คือมันถึงว่ามันไม่ได้แรงนะคะหมายถึงว่ามันแค่แบบตรงจุดเลยแบบไม่ได้อ้อมไปขนาดนั้นอะไรเงี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ถึงเวอร์ชั่นว่าเจเจคือดื้ออะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหม
จริงๆ หนูคิดว่าพอเหมือน เหมือนพอหมายถึงว่าเขาก็จะมีความคิดของเขาเราก็จะมีของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือถ้าอะไรมันมันปล่อยไปเป็นตัวเขาได้ก็ได้แต่ว่าก็จะเหมือนกันที่ว่าเวลารู้สึกว่าเห็นอะไรที่มันเฮ้ยอันนี้ไม่น่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะโอเคก็ก็จะคอยบอกกันอยู่แล้วเป็นปกติ
อืม ส่วนใหญ่เป็นที่แบบเรื่องความคิดกับการกระทำอะไรเงี้ยครับผม
แต่หลายคนก็มองว่าคู่เราเป็นคู่รักตัวอย่างที่รู้สึกคนอยากมีอย่างเรามีอย่างอยากมีอย่างตั้นอย่างเจเจรู้สึกยังไงบ้าง
คือจริงๆเราก็ปรับกันค่อนข้างเยอะ
เรื่อยๆตลอดแหละ
มากๆแล้วก็แล้วก็มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบเอาตัวผมเองมันก็ยังไม่มี perfect ไม่ยังไม่ perfect มันก็มีอะไรมันก็มีอะไรบางอย่างที่
จริงมัน nobody perfect อยู่แล้ว
แบบอืมมันต้องแก้กันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับอืม
ซึ่งเราก็ยินดีที่จะเชื่อเขา
ทุกวันนี้ก็ลงตัวมากขึ้นแล้วนะดูดูหลายคนมองว่าเออเป็นคู่ที่ลงตัวกันมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆมันก็เรื่อยๆค่ะหมายถึงว่ามันเป็นอย่างนี้มาตลอดมันก็มีเหตุการณ์ที่ลงตัวบ้างไม่ลงตัวบ้างเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่า เราก็ไม่ได้ค่อยเหมือนพูดถึงเรื่องเรากันมากมากมากอยู่แล้วค่ะ
อืม ก็คือถ้าถ้าสมมติว่าคนชอบคู่เราก็ขอบคุณแต่ว่าถ้าบอกว่าเป็นคู่ที่ดีไหมก็มันก็ไม่สามารถตอบได้เต็มปากขนาดนั้นเนาะเออ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเหมือนที่หนึ่งไปออกรายการหนึ่งบอกว่าพูดกับเจเจก็คือย้ำแล้วย้ำอีกย้ำ
ใช่ใช่
ใช่ไหม เออแสดงว่าแสดงว่าสิ่งที่ออกรายการก็คือเรื่องจริงหมดเลยทั้งคู่
จริงๆเรื่องจริงครับ
เอาเรื่องคดีเลย
เออ
อัปเดตเรื่องคดีความหน่อยที่ไปแจ้งความมาเป็นไงบ้างไปถึงไหนแล้ว
ครับผม ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน process อยู่ครับผม
ใช่
ครับผม
อืมยะ
จริงๆความคืบหน้าไปถึงขั้นไหนหมายถึงใน process ที่ว่า
เออ
ต้องขึ้นศาลหรือว่าจะต้องไกล่เกลี่ยหรือว่าจะต้อง
ตอน ตอนนี้ก็สืบก็เขาเรียกว่าอะไรนะสืบ
อยู่ในอยู่ในช่วงอ่าการสืบคดีรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ค่ะ
ก็คือการสืบพยานกันอยู่
ใช่
สืบสืบพยานใกล้ใกล้จะจบแล้วครับแล้วหลังจากนี้ก็คือเขาก็จะออกหมายเรียกของของคนนั้นมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
มันสบายใจขึ้นมากหรือยังกับทุกอย่างที่มันเริ่มคลี่คลาย
เออสบายใจ็ไหมมันก็ไม่ได้สบายใจขนาดนะคะแต่ว่ามันก็รู้สึกดีขึ้นที่เหมือนกับว่าเราได้ทำอะไรสักอย่างเพื่อแบบ
ก
ให้ตัวเองเหมือนถึงว่าปกป้องตัวเองแล้วก็ทำให้แบบความเชื่อถือเชื่อมั่นของบริษัทมันมันกลับมาอะไร
อืมถามว่ามันโล่งใจไหมมันก็ไม่ได้โล่งใจขนาดนั้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าก็ไม่ได้มีใครอยากมาตกอยู่ใน
ไม่ได้โล่งอยู่แล้ว
situation แบบนี้ไม่ได้อยากแบบต้องไปสถานีตำรวจไปขึ้นลงขึ้นศาลอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามัน
คือทำแบบนี้
เราเอาเวลาไปหากินทำงานดีกว่าอะไรเงี้ยครับผม
อย่างอื่นดีกว่า
มันทำให้การไว้ใจคนมันยากขึ้นมาหรือว่านอยไปเลยมันกลัว
ความระวังมากขึ้น
ก็น้อยอ่ะแต่ว่าก็ก็แบบว่า
ก็
เอ่อ พยายามรอบคอบขึ้นค่ะ ไม่ไม่ได้ถึงกับว่าไม่ไว้ใจใครเลยเพราะว่าเราก็ยังต้องทำงานกับคนอีกเยอะการให้ใจมันก็เป็นเรื่องที่เราก็
อืม
concern มากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แค่จะพยายามจะระวัง มากขึ้นรอบคอบมากขึ้น
อืม
อย่างล่าสุดที่เจมส์มาพูดว่าได้ฟังไหมครับ
อะไรนะคะ
ที่ล่าสุดอย่างที่เจมส์ว่าได้ไปพูดอย่าง ให้สัมภาษณ์ล่าสุดที่เจมส์ก็ให้สัมภาษณ์
มันเคสเดียวกัน
ครับผม
ที่เป็นเคส
มาหรือว่า
เคสเดียวกันครับผม
อ่าอดีตเขาบอกว่า
อ๋อคือคือคนเดียวคนเดียวกันเหรอ
อดีตผู้จัดการของเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าคือก็
เราเรา
อืมเราเรามีการออกจดหมายไปฉบับแรกก่อนถูกป่ะครับแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเราก็รอ feedback จากทางเขามาแต่ว่าเราก็ไม่ได้รับ feedback อะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยจะต้องออกจดหมายร่างที่สองที่ทำให้มันชัดเจนขึ้นแล้วก็อ่าเป็นการแก้ความเข้าใจผิดแล้วก็ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็มีได้มีการเกิดคุยกัน คุยกันขึ้นแล้วครับผม
แต่สิ่งที่เจมส์เขามาพูดเราเคลียร์ใจไหมฮะ
อื
อันนี้หนูยังไม่หนูยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดู
ม เออผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันครับครับผม
ไม่ไม่ไม่รู้ แต่ว่าหมายถึงว่าหลังหลังจากที่เราออกฉบับที่สองแล้วเขาออกก่อนเงี้ยได้มีการพูดคุยกันแล้วใช่ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเคลียร์ประมาณหนึ่งแล้ว
อืม
แต่ยังยังไม่ได้เห็นสัมภาษณ์เขาอะ
อืม
แต่ว่าที่คุยกันคือตกลงเข้าใจกันด้วยดีไหมฮะ
อ๋อ
มันก็มันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่มันก็ยังไม่เคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเพราะว่าอ่า การคุยกันมันคือการการเคลียร์กันเฉพาะหนึ่งแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอกันอะไรเงี้ยครับผมอืมก็เลยก็เลยตัดสินใจในการโทรไปคุยเบื้องต้นก่อนแต่ว่าก็เดี๋ยวจะรอคิวในการที่จะนัดเจอกันแล้วก็คุยเคลียร์กันอะไรเงี้ย
อันนี้คือหมายถึงเจมส์
ใช่ครับ
คือจะเราจะนัดคุยกันเร็วๆนี้ไหมฮะหรือยังไงฮะหรือว่ารอให้ให้ให้คดีความมันลุล่วงไปก่อน
ก็ ผมรู้สึกว่า
ถ้าเกิดฝั่งเรามีอะไรคืบหน้าที่แบบว่าต้องพูดคุยอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีการพูดคุยค่ะแต่ว่าณวันนี้ก็เหมือนพอเคลียร์กันไปแล้วรอบนึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับคดีที่มันเพิ่มมากขึ้นให้ให้ให้ต้องคุยกันเรื่องนี้อีก
อืม อืมแต่ว่าใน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 ส่วนของความเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยผมว่าสุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องคุยอยู่แล้วแต่ว่าณตอนนี้เราก็ยังมีอะไรที่ต้องทำกันอยู่อะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะยังไม่สะดวกหรือว่าอาจจะยังไม่มีเวลาในการแบบนัดเจอนัดเคลียร์
ณตอนนี้นะคะ ต่างฝ่ายต่างต้องจัดการ part ในงานของตัวเองไป
อืม
อะไรนะวันนี้มันกระทบความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนยังไง
อืม
สะดวกใจไหม
จริง
เอาจริงๆมันก็มีความลำบากใจแหละค่ะตั้งแต่เกิดเรื่องเพราะว่าพอมันเป็นเพื่อนกันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นมาเราก็ลำบากใจ
ๆอืม
คิดเยอะมากๆว่าจะทำยังไงดีแต่สุดท้ายก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำตามสิ่งที่มันควรจะต้องทำอะไร
อืมเพราะว่าแบบอย่างน้อยเรารู้ว่าในสถานการณ์นี้เราไม่ได้เป็นคนผิดอะ อืม
ก็คือปล่อยให้เป็นกระบวนการการกฎหมายไปก่อนส่วนเรื่องเป็นเพื่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลัง
ค่อยเคลียร์
ใช่ครับ
ใช่
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ับครับ
ค่ะ
ขวัญเอ้ยขวัญมาพวกเราด้วย
<laughs> โชคดียังไม่มีใครเป็นอะไร
ไม่มีใครเป็นอะไร
อ่ะเจเจเจหนึ่งแล้วกล้องพี่
อ่าโอเค
โอเค
ข้างบนตรงกลางลูก
เอาวินวินเหรอ
เอาเป็นวิน
ถ้ารับกันเหรอโอเควินมาก่อน
จ้า
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยไหมเอ่ย
ชัดเจนนะ
โอเคเนาะเรียบร้อยไหม
ใช่ก่อน